เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเซตทีมนะครับ ลงลุย Nightmare แบบเซตประหยัดนะครับ เดี๋ยวจะดูราคานะครับตัวแรกนะครับ Sparker Sparker อยู่ที่ <laughs> ห้า gem นะครับหนึ่ง gem ก็มีนะครับ แล้วก็ Rose Farm Rose Farm ตัวนี้จะอยู่ที่ราคาต่ำสุดที่เห็นนี่คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ gem ครับถึงสองร้อย ถ้าพบหนึ่งร้อยห้าสิบ gem ให้กดมาเลยครับ นั่นราคา ราคาต่ำสุดละ ตัวที่สามครับนาฬิกาสายฟ้า Future Love Cockman ตัวนี้จะขายอยู่ที่ อันนี้ราคากลางๆนะครับ ที่พบเห็นทั่วไปนี่ก็คือ หนึ่งร้อย gem นะครับหนึ่งร้อย gem นี่โอเคละ อันนี้ก็คือว่าราคายังสูงอยู่นะครับ ก็พยายาม หาเซิร์ฟเวอร์อื่นนะครับ ไปหาตัวนี้ เพราะใช้คุ้มค่ามาครับในช่วงนี้ ก็คือมี skill ติดตัวมาด้วย ส่วนตัวที่สี่ผมเลือกเป็น buff ครับ buff booster อันนี้แปดร้อยเลยล่ะ <laughs> ปกติหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย gem อันนี้แพงไป หรือจะต่ำกว่านั้นนะครับห้าสิบ gem ก็ยังมีนะครับ เจ้าตัวนี้ ส่วนตัวสุดท้ายผมมาเลือกใช้พัดลมใหญ่ Love Fan Man เจ้าตัวนี้มีเอฟเฟกต์การนะฮะ ราคาไม่แพงครับร้อย gem เดี๋ยวเราจะไป solo Nightmare เลยนะครับ โอเค Nightmare ผมจะเลือกเป็นด่าน Toilet City นะครับ คือด่านยอดฮิตของช่วงนี้ละ ไฮไลท์ของเราคือเจ้าตัวนี้ครับ Sparker Sparker Camera Man โจมตี เอ โอ อี Splash แล้วก็โจมตีทะลุนะครับ damage เริ่มต้นหนึ่งร้อยนะครับ เวลตันสองร้อยอ่าสองพันห้าร้อย แล้วก็ ดี พี เอส น่าจะเป็น damage ต่อวินาทีนะครับสาม เวลตันก็ สองพันห้าร้อย นะครับ cooldown ตีวิเดียวนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ Speaker Rose Farm หรือจะเรียกว่าฟาร์มกุหลาบนะครับ ก็ นี่ครับ เมื่ออัพถึงเลเวลตันนะครับ max level จะให้เงินอยู่ที่ หกร้อย ต่อ wave แต่เจ้าตัวนี้ก็ damage หนักนะครับ Slowing Toilet นะครับ แล้วก็ จะตีตีแค่วิเดียวนะครับ แต่ไฮไลท์ของมันก็คือเมื่อสายฟ้าขึ้นสีเขียวนี่จะเป็น critical damage นะครับ ติดคีเท่านั้นเอง นี่ booster นะครับ boost อ่า boost ความเร็วได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ้าตัวนี้ผมเลือกมาใช้เพื่อผลักนะครับผลัก unit push distance นะครับเนี่ยผลัก ผลักเหมือนเหมือนมันทำให้ toilet เดินกระตุกนะครับ ถือว่ามีประโยชน์มากครับในช่วงกลางเกม เราไปคุยกันเลยนะครับ ไม่เสียเวลา วางให้วงมัน ครอบสองเลนนะครับ คือ toilet จะวิ่งมาบรรจบตรงนี้อีกทีนะครับ ก็กลายเป็นว่าคุ้มเลยครับวางตรงนี้ เดี๋ยวผมจะ stack ไว้สองตัวก่อนครับ ว่าต้น wave โอเค เดี๋ยวมาเล่นเน้นตัวรถฟาร์มนะครับ เมื่อไม่มีซานต้าก็ใช้ตัวนี้แทนก็ได้ครับรถฟาร์ม ผมแนะนำราคา gem ก็ประมาณ อย่าให้เกิน อย่าให้เกินสามร้อย gem แล้วกันครับ ถ้าเกินสามร้อย gem ถือว่า มันแพงอยู่ ถ้าเจอหนึ่งร้อยห้าสิบก็ กดมาเลยครับ ถ้ากดช้าก็จะกลายเป็นอีกคนนึงกำลัง trade อยู่ โอเคครับ ดูเหมือนว่า damage จะเพียงพอนะครับต้นเกม ผมจะใช้แค่สามตัวเท่านั้นนะครับ แล้วก็โฟกัสฟาร์ม เนี่ยวิ่งมาแล้วครับ วิ่งมาแล้วเขาก็จะมา toilet ก็บรรจบตรงนี้อีกทีนึงนะครับ ก็ไม่ตึงเท่าไหร่ ด่านนี้ ที่สำคัญเลยคือเราต้องเร่งเร่งฟาร์มให้ทันนะครับ โอเค รถฟาร์มจะวางได้ห้านะครับ ส่วนเจ้า pumpkin farm ฟาร์มฟักทองรู้สึกจะได้แค่แค่ได้แค่สี่นะครับ ถ้าจำไม่ผิด ครับ ผมจะอัพสัก อัพเวล ขึ้นเวลสองครับ สองตัวแล้วกันครับ แล้วก็มาโฟกัสที่ ฟาร์มต่อนะครับ วงกว้าง ถ้าสามตัวไม่พอเราก็วางกันเหนียวก็ได้ครับสี่ตัว แต่เราจะอัพขึ้นเวลสองแค่สองตัวนะครับ แล้วแต่จะถนัดนะครับ ถ้าน้องๆมีตัวกลางเกมที่ดีๆก็ไม่ต้องอัพก็ได้ ก็ปล่อย เวลหนึ่ง นะครับ ไปเรื่อยๆ โอเค ผมจะมาไล่อัพ ฟาร์มกุหลาบต่อนะครับ เพื่อจะลงตัวนี้นะครับ อืม คุณสมบัติก็ไม่กัน stun เหมือนเดิมนะครับ ก็ ลงสักตัวนึง ไว้ผลัก unit นะครับ ให้กระตุก โอเคนะกระตุกหน่อยนึงครับ แล้วก็เก็บ unit ฝั่งนี้ได้ด้วย สบายเลยครับคราวนี้ เห็นไหมครับ กระตุกกระตุกให้ตัวนี้ combo ตีครับ แต่จะสู้ไททันแฟนแมนไม่ได้ครับ ไททันแฟนแมนนี่ ผลัก unit นี่เถื่อนมาก ถ้าไปลงเอเลสนี่สบายเลยครับ เจ้าตัวไททัน แฟนแมนพัดลมใหญ่ เห็นไหมครับ เอาอยู่แล้วครับแค่นี้ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวนี้เป็นเวลสองกระตุก แล้วก็โจมตีมันจะ เอ โอ อี ด้วยนะครับ อ๋อ stun why you stun me ว้าวผมจะขึ้นเวลตันตัวนึงแล้วกันเห็นไหม เหมือนเขาตีกลองครับสปาร์เกอร์ อ้าวอ้าว เกือบตึงเกือบตึงตึงไหมเนี่ย อ๋อหลับทั้งคู่ โอเคครับ ผมจะลงเจ้าตัว นาฬิกาสายฟ้าไว้ตัวหนึ่งนะครับกันเหนียว เป็นประกันชีวิตนะครับยังไงมอนก็ไม่หลุดครับวางไว้ตัวหนึ่งก่อน Toilet นะ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับฟาร์มเราก็จะมา ขายตัวนี้ทิ้งเลย ครับปล่อยไว้ตัวเดียวครับ เราก็วางผมเลือก buff buff ราคาถูก ประมาณห้าสิบ gem ก็โอเคอยู่นะครับ พยายามรีเซิร์ฟเวอร์ครับหาเซิร์ฟเวอร์ที่มันถูกๆนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ประโยชน์พอได้ครับ ผมจะเลือกอัพได้ buff แล้วนะครับแต่ buff ตัวนี้ยังไม่ตัน ไหวไหมไหวไหม โอเคไหวอยู่ครับ ปั๊บ damage ขึ้น สามพัน นะครับ พัดลมใหญ่ น้องพัดลมไททัน โอเคจะกระตุกนะครับเนี่ย กระตุกถอยหลัง หรือจะวาง ช่วยอีกตัวได้ครับเอาเอฟเฟกต์ เอาเอฟเฟกต์กระตุกช่วย ปั๊บโอเคกระตุก กระตุกถี่ขึ้นครับวางสองตัว ผมจะเล่นอัพเจ้าตัวนี้ให้ตันก่อนนะครับ แล้วก็ บางบางทีก็เล่น stack stack ตัวนี้เพิ่มนะครับ แต่ผมจะมันไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ ผมก็ เลือกที่จะอัพตัวนี้เป็น level max นะครับ โอเค buff ตันแล้ว แล้วเราก็เลือกลง นาฬิกาสายฟ้าเลยครับ ลงให้อยู่ในระยะ buff นะครับ โอ้ ได้กี่ตัวนะ โอเคได้อยู่ เป็นตัวเป็น unit ที่วางค่อนข้างง่ายนะครับ บางคนก็เอาไป combo กับ ไททันกระต่าย ที่มี buff ความเร็วนะครับ โอ เค ปั๊บปั๊บ โอ้ damage หนึ่งหมื่นนะครับ หนึ่งหมื่นถือว่าโอเคอยู่นะครับ แรงกลางๆ ระยะการผลัก push distance ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดแปด เขาเรียกว่าอะไร น่าจะประมาณแปดสิบเซนนะ <laughs> ที่ แปดสิบเซนเนาะ แปดสิบเซนของนี่ครับ toilet วิ่งมาก็จะกระตุกถอยหลังไปแปดสิบเซนนะครับ โอเค max level แล้ว แปดสิบเซนแปดสิบเซน ก็กลายเป็นว่าถ้าวางสองตัวก็จะกระตุกถี่ขึ้นนะครับ อัตราการ ปล่อยอัตราการยิงนะ cooldown ศูนย์จุดสี่ ครับได้ buff ตัวนี้มาด้วย เจ้าตัวนี้ได้ buff ก็จะเป็น ศูนย์จุดแปด นะ อัตราการโจมตี เราก็ไล่อัพเจ้าตัวนี้นะครับ นาฬิกาสายฟ้า Love Clockman Future Love Clockman ในช่วงนี้พยายามเอาไว้ใน ใน ในทีมนะครับเพราะเป็นผมคิดว่า unit ที่โอเคอยู่นะ สายฟ้าก็ทำ damage แรงมากครับ เจ้าตัวนี้ก็ น่าจะเลือดเกือบหมดนะเดี๋ยวลองกดดู เห็นไหมครับ ครับ เป็น ตัวแดงที่คุ้ม ราคาถูก แล้วก็ บางคนก็ไปลง Nightmare นะครับตัวนี้ ลง Nightmare เป็น damage เสริมเสริมเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนเจอมีตัวเก่งไงแล้วก็เอาตัวนี้ไป damage เสริม ได้อยู่นะในช่วงถ้าลง อ่ะพูดผิด <laughs> เอาไปลงเอนเลสครับ เป็น damage เสริมเพื่อน จะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ครับ ถ้าเกิดเราวางเป็นนะครับก็ ได้ประมาณเท่าที่ผมเคยเล่นก็เจ็ดสิบกว่านะ wave ที่เจ็ดสิบ up ขึ้นนะครับ ตึงยัง แหม กระตุก ไปแปดสิบเซนถอยหลังไปแปดสิบเซน ระยะเท่าไหร่ระยะทำการ ดูครับอ่าแปดสิบเซนสองตัว จะทำให้ได้ toilet เดินช้าลงแล้วก็ถ้าตัวนี้ขึ้น critical เมื่อไหร่ก็หายเลยเป็น combo ที่ อีกตัวนึง slow อีกตัวนึงถอยอ่าดันถอยหลังถอยหลังกลับนะครับ เอาอยู่ครับเล่นเล่นคนเดียวเอาอยู่ ตัวตัน max level ขาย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  ไหนเหลือปั๊บปั๊บปั๊บมา กวาง วาง วางเอาเอฟเฟกต์กระตุกนะครับบอสออกมาแล้วกด C ปบ โอ้โห เวลาก็ไม่หนีกันมากนะครับสำหรับ บางคนที่ใช้สันตา แทบไม่หนีกันเลยนะครับก็สิบหกนาทีก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยว อี พี นี้ก็จะมา <laughs> ได้มารีวิวทีมราคาถูกนะครับเดี๋ยว อี พี ต่อไป เดี๋ยวอาจจะเป็นกอตลี่นะครับกอตลี่ ชิปคอกแมน สำหรับวันนี้ อี พี นี้ก็ สวัสดีครับเดี๋ยวพบกัน อี พี หน้าครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ